สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสุกิจ ภูลศรีเกษมได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 741/2563 การกระทำที่ถือว่าเป็นความผิดฐานหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังนั้นเป็นการกระทำด้วยประการใดๆโดยไม่จำกัดวิธีการเพียงแต่ให้สำเร็จผล เป็นการหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังหรือให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย #ขณะห้อยกับโหนบอกว่า อีก15วันหวานดันใจจะได้รับผลร้าย ถูกจับกดพื้นเหมือนเดิมนั้น แม้ไม่เอ่ยชื่อหากบุคคลทั่วไปทราบ ได้ดูข้อความที่เผยแพร่ห้อยกับโหนเล่นละครลิงเสียดสีคนอื่นก็ทราบว่าเป็นใครนั้น ในการข่มขู่เช่นนี้ หากหวานดันใจ ซึ่งเป็น แฮชแท็ก ผู้เสียหายรู้สึกกลัวจึงไม่ได้ออกไปไหน การกระทำของห้อยกับโหน จึงครบองค์ประกอบความผิด ฐานหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังหรือกระทำด้วยประการใดแฮชแท็กให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย ตามป.อาญามาตรา 310 วรรค 1นอกจากนี้ยังมีความผิดฐานหมิ่นประมาทอีกด้วยฎีกาที่ 3494/2562 วงเล็บ โดยที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา วันจันทร์นี้จะไปแจ้งความดำเนินคดีห้อยกับโหนในความผิดดังกล่าว #จุกรู ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าจัดเลยท่านทนายอย่าช้าอุอิถัดมานะครับบอกว่าจัดไปอย่าให้เสียครับ ถัดมานะครับบอกว่าไม่ได้ยุนะครับท่าน แต่คนแบบนี้น่ะมันต้องมีคนจัดการบ้างไม่งั้นสังคมจะอยู่ลำบาก พูดจาเสียดสีกล่าวหาคนอื่นไปทั่ว เมามันปากบ้าน้ำลายกันทั้งสองคน อะไรไม่ว่าลูกเพจที่ฟังก็เชื่อสิ่งที่สองคนนั้นพูดโดยกล่าวหาเขาฝ่ายเดียว ยังไม่เจอของจริงตอนนี้กำลังจะได้เจอของจริงแล้วจัดหนักครับท่านพูดเหมือนดูถูกมันสมองคนอื่น เหมือนตัวเองสองคน เหนือกว่าคนอื่น เหยียดเขาไปทั่ว ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook คนรักลุงพลป้าแตนได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพโดยมีข้อความดังนี้ครับฟังน้าต่ายพูดน้าแต่พูด พอมาดูลุงทำให้สงสารขึ้นมาอีก เวรกรรมแท้ๆเลยต้องมาโดนใส่ร้าย ทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า คนในครอบครัวรู้ดีว่าอะไรคืออะไร รู้อยู่เต็มอกว่าลุงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยอยู่ด้วยกันตลอดแล้ว กลับมาสงสัยเวรกรรมแท้ๆถัดมานะครับบอกว่า วิบากกรรมเยอะจังลุง ทำบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆ ทำทุกๆวันขอให้โชคดีนะลุงพลถัดมานะครับบอกว่ามันตั้งใจทำร้ายลุงลุงทุกข์มันก็ไม่มีความสุขหรอกสู้ๆนะคะถัดมานะครับบอกว่า ใครที่ใส่ร้ายก็ให้มันมีอันเป็นไป3วัน7วันเวรกรรมกำลังทำมันสาธุถัดมานะครับบอกว่า ใครๆถ้าตกอยู่สภาพเป็นแพะก็น่าเห็นใจทุกคนสู้ๆต่อไปค่ะถัดมานะครับบอกว่า มันเป็นวิบากกรรมแต่ชาติก่อน พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ได้นะก็เจอมารมามากมายสู้ๆนะคะลุง ถัดมานะครับบอกว่า สู้ๆเด้อจ้าลุงพล อดทนอดกลั้นเด้อจ้าถัดมานะครับบอกว่าใครจะว่ายังไงก็ช่างเขา เธอลุงป้าสู้ๆเด้อถัดมานะครับบอกว่า เวรกรรมแต่ชาติก่อน คงได้ทำกับเขาไว้เยอะบุญบารมีที่สร้างไว้แต่ชาติก่อนก็เยอะเช่นกันยังดีที่มีบุญเยอะ เดี๋ยวก็ผ่านกรรมนี้ไปได้ ก็คงจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนค่ะลุง ถัดมานะครับบอกว่าสุดยอดนะคะผ่านมาแต่ละเรื่องของลุงน่ะดีที่ไม่เจ็บไม่ไข้ ถัดมานะครับบอกว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรตั้งสติสู้กับทุกสิ่งที่เข้ามา คนเคียงข้างกำลังใจล้นขอให้ทุกอย่าง ผลกรรม ที่ใครทำไว้กับลุงสำเร็จเห็นผลทันตาในเร็ววันสู้ๆเด้อค่ะความคืบหน้าล่าสุดอัยการสั่งฟ้องอัจฉริยะคดีหมิ่นศาลแถมเจอเพิ่มข้อหายื่น 50,000 ประกันตัว อัยการสั่งฟ้องอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์คดีหมิ่นศาลแถมเจอเพิ่มข้อหา ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานหลังไม่ยอมพิมพ์ลายนิ้วมือยื่นเงิน 50,000 ประกันตัว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สำนักงานอัยการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พนักงานสอบสวนสภ.พระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำตัวนายอัจฉริยะหรือธัญเทพหรือระเนตรหรือ โรจน์ทวีเรืองรัตนพงศ์ ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาข้อหาดูหมิ่นศาลหรือผู้พิพากษาในการพิจารณาหรือพิพากษาคดี นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ส่งพนักงานอัยการ โดยมีความเห็นสั่งฟ้องนายอัจฉริยะในข้อหาดูหมิ่นศาล และขัดคำสั่งเจ้าพนักงานเหตุจากการที่นายอัจฉริยะใส่ร้ายว่าศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสามารถวิ่งเต้นได้ โดยสำนักงานศาลยุติธรรมตรวจสอบแล้วว่าไม่เป็นความจริงจึงลงโทษฐานละเมิดอำนาจศาลและมีการกล่าวโทษในความผิดฐานดูหมิ่นศาล และจากการที่นายอัจฉริยะได้เข้าแสดงตัวกับ พันตำรวจเอกประเวศศรีนาค ผกก.สภ.พระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อแสดงตัว ติดต่อขอมอบตัวหลังจากศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาออกหมายจับเมื่อ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยไม่ยินยอมพิมพ์ลายนิ้วมือจึงถูกสั่งฟ้องข้อหาขัดคำสั่งเจ้าพนักงานอีกหนึ่งข้อหา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากนั้นนายอัจฉริยะได้ยื่นหลักทรัพย์ 50,000 บาทประกันตัวเองก่อนที่จะเดินทางกลับไปทันที ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสุกิจ ภูลศรีเกษม ได้ออกมาโพสต์ข้อความดังนี้ครับจริงแล้วผมกับอาจารย์เดชาเคารพและรักกันมานานทางใครทางมันแต่อาจารย์เอาแปะแก่ๆมาพาดพิงถึงผมในทางเสียหาย ลักษณะทางกฎหมายนั้นยินยอมให้บุคคลอื่นเผยแพร่ข้อความเท็จ ลงใน Facebook ผมได้รับความเสียหาย ผมจำเป็นต้องใช้สิทธิปกป้องตัวเองทางศาลครับ โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าอาจารย์ไปคบคนแบบนี้ได้ยังไงครับถัดมานะครับบอกว่าจัดเลยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าติดตามคุณอาถัดมานะครับบอกว่าจัดให้สำนึกเสียบ้างครับ กระเช้าไม่เอาถัดมานะครับบอกว่าเต็มที่เลยครับคุณทนาย ถัดมานะครับบอกว่าแบบนี้เขาไม่น่าได้รับใบ มาได้เลยนะครับถัดมานะครับบอกว่าจัดเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่า ไม่ดีก็เลิกคบนะคะถัดมานะครับบอกว่าจัดเลยครับท่านพูดถึงท่านกันเป็นเรื่องตลกขบขันเลยถัดมานะครับบอกว่าสิ่งที่ท่านน่าจะทำตอนนี้ก็คือช่วยกดดันกรมตำรวจกับพฤติกรรมของ ไอ้จุดๆใครอยู่เบื้องหลังให้ท้ายมันหลายเรื่องก็ยืมมือตำรวจช่วยบางทีก็เอาข้อมูลวงในมาพูดปลุกปั่นเสริมแต่งให้ร้ายคนอื่นชี้นำคดีถ้านักกฎหมายร่วมมือกันจริง คนพวกนี้จะไม่สามารถรังแกประชาชนได้เลยทุกอย่างควรเป็นไปตามกฎหมายไม่ใช่ ให้คนนอกมาชี้นำแบบนี้ครับถัดมานะครับบอกว่านักกฎหมายบางคนต้องอยู่ภายใต้ กรรมกรส่วนใหญ่ไม่มีงานทำครับ เลยยอมถัดมานะครับบอกว่า ตำรวจบางคนทนายบางคนเช่นทนายแก่35ปียังยอมอยู่ใต้เท้าจุดๆต่างคนต่างกุมความลับตอนแรกจะแฉสุดท้ายก็จูบปากกันทนายบางคนก็สุดจะจุดๆให้ทำอะไรก็ทำแต่เวลาโดนฟ้องโดนทั้งจุดๆทั้งทนายเช่นคดีที่ คุณกบฟ้องถัดมานะครับบอกว่า เห็นด้วยครับควรจัดการ คนแบบนี้